แก่พูดบ่นี่
ขาดหมดแล้ว
แก่พูดเนาะ บ่น้อย
นี่คือผลผลิตของยายเตียง หวีละ ยี่สิบบาท หวีละเศร้าบาทนี่นี่ เศร้าบาทนี่ก็เศร้าบาท เศร้าบาทกองนี้ที่มันผุกๆนี่ก็คือ เศร้าบาท แค่ผลผลิตนะครับ ของยายเตียงอันนี้หวีละ สิบห้าบาท แมน ครับ อืมตอนนี้กำลังไปเอาอีกอยู่ หนึ่งหวี ยายเตียงอายุ เจ็ดสิบกว่า ยังเดินจ้องจ้องจ้องอยู่ อีหยะ โชว์สกิลในการ บักต้นกล้วย นี่นะครับมะกล้วย อะไรก็ ขายมะบวบ
ขายมะบวบนะ